Backpack ค่ะ เที่ยวกับลูกสองคน ตีห้าสี่สิบสามนาที เราจะบินไปเที่ยวกับน้องแฟรี่นะคะ สามวันสองคืน นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ดอนเมืองนะคะทุกคน สภาพน้องแฟรี่แบบยังไม่ตื่นเลย <laughs> แฟรี่หิวค่ะ กินราเมง อ่า เช็คอินเข้ามาแล้วนะคะ สองคนแม่ลูก เที่ยว มีแรงเที่ยวก็ยังเที่ยวไปก่อนนะคะทุกคน นี่ กินอะไรดีทุกคน <laughs> ง่วงนอน ง่วงก็ง่วง หิวก็หิว
ดู
<laughs>
โดเรมีโดเรมีซอลลา
ซ่อนลาหนูขอเวลา สักสามนาที มาแล้ว
ทำไมหน้าหนูแดงขนาดนั้นนะ
เพราะว่าหนูตื่นเช้า แล้วก็แก้มแดง
เกี่ยวอะไร
<laughs> ง่วงไง อุ้ยน่ากินมาก
อร่อยมาก
อืม อร่อยมากเลยอ่ะ อืม อร่อย เช้าเช้าสดน้ำร้อนๆ เชี่ยว กินเสร็จแล้วค่ะ กำลังเดินทางไปที่เกต กำลังต่อแถวขึ้นเครื่องแล้ว เราตื่นเต้นกับทุกเรื่องชีวิตเราจะได้มีความสุขนะคะทุกคน